หมับเข้าให้สวัสดีครับ วันนี้นะครับไอคนนี้มันชื่ออะไรวะเจม
ไม่รู้ <laughs>
ไม่รู้เหรอ มิสเตอร์โรยเกลือ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับเป็นเนื้อวากิวสัญชาติไทยแลนด์นะครับ ทุกคนสามารถสั่งได้เลยครับ ร้านนี้นะชื่อว่าร้านนอเนื้อฮะเป็นสปอนเซอร์ให้กับเราในคลิปนี้ครับผมเอาบราโวบราโว เอ้าก็วันนี้ก็มีเขาส่งนี่มาให้เป็นเนื้อวากิว เป็นแบบเนื้อวากิวไทย เอาเนื้อพวกนี้ไปปิ้งหรือย่างหรือเป็นชาบูก็ได้ว่างั้นเถอะ ร้านก็จะอยู่ตรงบาร์คลอง3โซนปทุมธานี ก็เดี๋ยวจะทิ้ง description แล้วก็พวกรายละเอียดไว้ให้ละกันใครที่อยากกินก็สามารถโทรไปสั่งได้กรุงเทพและปริมณฑลก็คือสามารถส่งเป็นแบบว่าไรเดอร์อยากสั่งก็สั่งก่อนสักชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวจะมีรถขับไปส่งโอเค วันนี้เซียนยังเจม
อยากกินแล้ว
อยากกินแล้วไปฮะ
ดูเลยดูดิโอ้โห
อันนี้ก็แค่แบบว่าเป็นเนื้อฮะ เดี๋ยวจะดูเครื่องเคียงของเรานี่คือแบบบ้านนี้คือวู่วามมาก ไปดูนะครับผม นี่นะครับคือลูกค้าคนแรกของเรานะครับนี่ออมานี่เลยครับนี่คือลูกค้าคนแรกของเรานะครับเขาเป็นโรคลูคีเมีย <laughs> เขาเป็นลูคีเมียมา2 ปีแล้ว ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่หายนะครับไปจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงต่อไปนะครับผมอยากกินเนื้อไหมครับวันนี้
อยากกิน
อยากกินเนื้อนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวผมจะไปจัดการมาให้นะครับไหนลองเกาหัวโชว์ดิครับเกาหัวโชว์หน่อย เกาไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ตัวแข็งมาแล้ว
เดี๋ยวหัวเราะไม่ได้นั่น
โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเป็นจะโซนผักเครื่องเคียงของร้านเรานะครับ นี่คือเครื่องเคียงของร้านเรานะครับ ร้านนอนเนื้อไม่ได้ให้มานะครับ เราต้องไปซื้อแยกนะครับผม
ผักที่เนื้อให้มาแต่เนื้อ
อ๋อให้มาแต่เนื้อนะครับก็จะเป็นโซนผักนะครับไว้กินกับชาบูคือแบบ very good เลยน้ำดำพอนสึของเขานี่คือแบบว่าน่าจะรสชาติดีใช้ได้เลยนะครับผม
เป็นคนดังมาเยือนถึงที่
ครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อชั้นดีนะครับ มาให้เด็กๆได้ลองรับประทานและได้ชิมกันว่าเนื้อชั้นดีนั้นจะเป็นอย่างไร <laughs> โคตรปัญญาอ่อนที่ไหนเลย
สวัสดีครับ
โอ้ ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลซอเบ้
ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ nice to meet you
This is a beef beef more beef
โอ้ a lot of beef
จากร้านนอนเมื่อ
นอนเนี่ย
เนี่ยนอนบีฟ
พูดเลย พูดเลย
งุงงิงงุงงิงอยู่ในหูเนี่ยเดี๋ยวเสร็จแล้วไปทำกินกันรอมึงเนี่ยเนี่ย
กินที่ไหนอะ ข้างหน้านี่เลยเหรอโอ้ดิอิสลินนะ
It's a red, it's a ring,
อิสลินนะ
it's a ring, it's a support,
อิสโพ
support, it's a by point, by point,
มีใบพาย
you know by point.
ใบพาย
อันนี้เป็นชาบูส่วนนี้เป็นชาบูส่วนโซนนี้จะเป็น แนวย่าง ก็จะจบในเตานี้เตาเดียว
อ๋อได้หมดเลย
ตอนนี้กำลังโทรสั่งว่าพี่เอามาเพิ่มไม่พอ
เขาจะเอามาให้เลยเหรอ
ใช่ร้านอยู่คลองสามเอง
โหเวลิกล้วยลาบได้ไหมเนื้อเนี่ย
ลาบได้ไหมได้ดิแต่อาจจะแบบกลิ่นเนื้ออาจจะไม่เหมือนกับของตลาดของตลาดกลิ่นจะแรงกว่าทำกินก่อนตอนนี้หิวมากไป อันนี้ก็คือเนื้อส่วนอะไรไม่รู้จำไม่ได้ตอนเขามาเอามาให้เขามาเยือนอธิบายเป็นพักเลยนะกูเพิ่งตื่นกูมา รู้จักแต่เนี่ยเอเป็นเนื้อเออีปาซิโกโอปันยิโก
เฮ้ย มันมีเนื้ออีกนะเป็นแบบลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย
เออะไร เนื้ออะไร
เนื้อเอชัยยามิชัย
อุ้ยเพลงอะไรวะคุณนึกอยู่แป๊บนึง
แค่เพียงสมมุติอันนั้นมันก๊อต
ก็จักรพันธ์อันนี้ไม่ใช่เนื้อเอหรือว่าอะไรทั้งนั้นแต่เป็นไทยวากิว
อ๋อไม่มีเอไม่มีอะไร
ไม่มีเป็นเนื้อไทย
พี่เดียวขอไข่หน่อย ไม่ใช่อันนี้ก็โป่ง
โอ้โหดูควันมันสิโอ้ my god นี่จะลองแบบเพียวๆก่อนแล้วกัน3
โอ้ย
2หมับเข้าให้ คือสู้พวกเนื้อที่แบบไปกินแบบไอ้นี่ได้เลยบนห้างสู้ได้เลย
ขนาดนู้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยเจ๊
ปกติพี่ดิวชอบกินแบบ rare หรือว่าชอบกินแบบ medium
ชอบส่วนตัวใช่ไหมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรรู้แต่แบบ แล้วกินเลย
แร่นะ
แล้วก็กินนั่นแหละ
อ๋อแบบอะไรนะ
แบบ แล้วก็กิน
เพราะว่าแบบเวลาเรากินแบบ เนี่ยมันจะทำให้แบบมีความหอมของเนื้อ
แล้วก็กิน มีใช่เข้าถึงเนื้อ
ใช่ถ้าเราแบบว่า มันจะอร่อยมากขึ้นนะอย่างเช่นแบบ
ก็ไม่ติดโควิดก็ให้มันรู้ไปดิ
มาผมลองครั้งแรกแล้วนะ
อุ้ยนี่อันนี้จิ้มไข่มันจะได้กลิ่นของไข่แดง
เพิ่มความหอมเขาเรียก
ใช่ เข้ากันดี บอกเลยว่าขอมั่ง
แบ่งมาครึ่ง
แต่บางทีกูก็ไม่รู้ว่ากูจะพูดอะไร
กินมาเถอะเราคือต้องกินเรากินให้มีความสุข
เราคือช่องกินเราไม่ใช่ช่องพูดถ้ากูเป็นช่องพูดกูจะเปิดคลิปว่าพูดเขาให้สวัสดีครับ เป็นอย่างนี้ไป
ไม่เห็นพี่เปิดว่ากินเขาให้เลย
เออว่ะ นี่แบบไข่เยิ้มๆเลย
ว้าว
รู้ป่ะสูตรเนี้ยเป็นคือไอ้จื้อเป็นคนแรกที่เปิดโลกให้กู
จริงเหรอ
ใช่ทุกครั้งที่มาก็คือแบบกูยังเป็นสูตรเก่าอยู่สูตรเก่าคือเอาเนื้อวางแล้วก็น้ำจิ้มถูๆแล้วก็พริกน้ำจิ้มถูๆแล้วพริก คิดอย่างนี้มาตลอดว่ากูทำถูกแต่ความจริงแล้วไม่ใช่คืออย่างเงี้ยคือญี่ปุ่นเขากินกันใช่ป่ะ
ไม่รู้ว่าญี่ปุ่นไหมแต่มันหอมดี
ทำไมอร่อยจัดอ่ะ
ใช่ซื้อพาผมติดเหมือนกัน
หลายคนถามหาน้องดี้ก็จะมาป้อนอาหารให้น้องดี้ครับ
ป้อนอาหาร
เป็นแบบพี่น้องก็จะทำให้ดูเหมือนว่าเป็นเราเป็นพี่น้องที่รักกันมาก
ดูแบบเป็นครอบครัวอบอุ่น
ครอบครัวอบอุ่น มันคือการสร้างภาพทั้งนั้นมา ยังไง
ร้อนเปล่า
ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกับร้านนั้นที่เราไปแต่ร้านที่เราไปนั่นมันแบบว่าคนละแบบกันเลย ใช่มันจะต่างอะมีความต่างกับเนื้อนอกอะแต่ไม่รู้กูกินไม่เป็นต้องถามจื้อจื้อเป็นคนที่กินเนื้อหนักมาก
ครับผม
ดูดไหม เฮ้ยกินไหมกิน
กินก็กินดูดก็ประมาณนึง
อ๋อ เฮ้ยไม่ประมาณนึงดิ
ไม่ดูดไม่ดูด ช่วงนี้กำลังเคี้ยวน้ำท่อม
อุ้ย
ไอ้เคี้ยวใบกระท่อม
เคี้ยวใบกระท่อมเป็นไงใบกระท่อม
ลิ้นชาพี่
อุ้ยแล้วลิ้นชาแล้วขวาก
าแฟ ลิ้นก็ได้
คือตอนนี้คือแบบว่าเบรกแตก อะไรนะ
ถ้าเป็นพี่โชเล่เขาจะบอกว่าอาเซีย
ไก่ทองมาเลย
ไก่ทองเลยเอามือล้วงนมเด็กมาเลย
ถ้าเปิดบริษัทหาไม่จำกัดจะเป็นอาไทย
อาไทย
อาไทยอ้วนๆหน่อย
ถ้าเป็นเปิดการ์ตูนช่อง 9เนี่ยไปเจอ
จะเอาอะอะไรเล่ป่ะ กำลังกินเลย
อดแดกเว้ย แต่อย่าไปเหนือเชียวนะไปกินที่เหนือ
ทำไมว่าจื้อ
มันจะเป็นแบบ อาคา
เฮ้ยกาแฟอาคา เพราะทำให้รู้ว่าคนไทยมีดี
<laughs>
บอกเลยว่าเนื้อ ร้านนอเนื้อนี้คนเจ็บคนป่วยก็กินได้กินแล้วหายไข้กลายเป็นคนที่แข็งแรง
อยากจะบอกว่าอร่อยมาก
นี่
แต่พูดแบบใส่ inner ไม่ได้
กินแล้วผิวขาวกินแล้วสุขภาพผิวดีถ้ายิ่งกินร้านนอเนื้อแล้วมาทาครีมพี่ไนท์ซ้ำอีกทีคุณจะขาวเป็นกระดาษ A4 ไม่มีคนมองเห็น
พูดไปเรื่อย
อันนี้ก็คือคนที่
อิ่มแล้ว
คนที่จะผอม
ใช่คนที่จะผอมก็เลยกินน้อยๆแต่จริงๆแล้วเนื้อยิ่งกินก็ไม่อ้วนเนาะ
ไม่อ้วน
กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเนื้อ
จริงเหรอ
จริง
ไปฟังใครมา
ไม่รู้ใครเคยบอกหนูว่าจะลดความอ้วนให้กินแต่เนื้อ No ท้อง no รับขวัญหลาน
นี่คือคนที่กินแต่เนื้อ
รับขวัญหลาน no รับขวัญหลาน
และนี่ก็คือเนื้อที่มาส่งเพิ่ม
พอดีหมุดมันไปอยู่หน้าซอย16
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ครับผมขอบคุณนะครับผม
อนุญาตดีจ้ะ
ไม่ใช่ขนาดนั้นพี่
อันนี้วิดีโอ5ไม่ได้เหรอ
ตัวปลอมเขาก็ไปโชว์ครับ
ไปกล่าวเขา
มารยาทดีเป็นคนมารยาทดี กินล้างกินผ่านมาก
เหมือนเครื่องจักรสังหาร
แกงนี้คือกูจะไม่พาไปไหนเลย
เป็นแก๊งเด็กเฮียที่อยู่ออฟฟิศพร้อม standby ตลอดที่ทำอะไรกินแบบบรมาแบบ
bro กูว่า ไปดูทำกับข้าว แล้วก็ไป
แก๊งเด็กเฮีย
ก็ประมาณนี้กันแต่ว่าคลิปนี้ขาดเขาไม่ได้ขอบคุณเขาก่อนคือร้านนอเนื้อฮะ
นอเนื้อ
ร้านตั้งอยู่ตรงคลองสาม
สาม
ก็สามารถสั่งกันได้แล้วก็ในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยก็คือโทรสั่งได้เลย แต่ผมจะทิ้งเบอร์เพจแล้วก็ ID Line ไว้ที่ description นะก็ตามไปสั่งกันได้ครับสั่งก่อนสักชั่วโมงนึงถ้าเกิดว่าอยู่ไกลอย่างนี้
รอเผื่อหิว
ใช่เขาจะส่งไรเดอร์ไปให้ ถึงหน้าบ้านครับไม่ต้องออกมาที่ร้านเลยก็ได้
คือเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเราแบบรอกินอย่าง
เราสั่งรอกินมีเตามีอะไรจัดให้น้ำก็มีน้ำซุปมีจะเป็นแบบประมาณนี้นี่ เป็นพอนสึ
พอนสึเป็นน้ำซุปดำมาแหละ
ใช่น้ำซุปดำกินแบบชาบูอร่อยดีใช่ก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับร้านนอเนื้อแล้วถ้าเกิดใครร้านไหนที่จะมาให้ดิวรีวิว ก็ทักเพจมาได้ครับก็เดี๋ยวดิวใช่ดิวจะรีวิวบอกเลยบอกมาให้ดิวรีวิวให้ฟรีช่วยกันช่วงนี้คือ
ในยุคนี้นะ
ใช่ในยุคนี้คือข้าวยากหมากแพงธุรกิจ SME มันแบบว่าขัดข้องอะไรหน่อย
ไม่ได้ลื่นไหล
ใช่ก็เราก็ช่วยๆกันครับคุณดูผมรีวิวให้ฟรี ประมาณนี้
คนดี
แชร์กันแชร์กันประมาณนี้แล้วกันก็ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ให้ DO STOLUN แล้วก็ตามไปกดเครือของเราด้วยเยอะมากแจนแจนแอลแซงมาแรง มีอะไรอีก จอนพเนจร
พเนจร
มีวะ
ไม่มี
ไม่มีไนซี่แดนอีสาน มีปะ
ไม่มี ครอบคลุมอยู่ในอันนี้
เดี๋
ยวมีอีกช่องนึงอยู่จะมีช่อง
อ๋อ บุกกี้ปีท่าหมา
ไม่ใช่ไอ้บุ๊กไม่มีช่อง
ไม่มีช่อง
มีน้องที่แบบ อะไรเงี้ยที่เขาเปิดอ่ะ
อ๋อช่องขงเบ้ง
ไม่ใช่ ที่เขาแบบว่าสวัสดีครับผมชื่อนะฮะแล้วก็เล่นมุกกับไอชีพแล้วก็ฮ่าฮ่าอันนั้นน่ะ
จำไม่ได้ช่องมันไม่ค่อยดัง
ที่เขาทำอาหารอะทำอาหารกันแล้วแบบ
ครัวอะไรอ่ะครัวอะไรอ่ะ
ไม่ใช่อันนั้นโอฮาน่าเขา
แจ๋นแจ๋นทำอาหารแล้วกิน
ไม่ใช่แจ๋นแจ๋นมันกินเอ้ยมันจะมีช่องหนึ่งที่เขาแบบว่าทำทำทำแล้วก็อุ้ยกินได้กินไม่ได้ทำแปลกๆอ่ะแกงเขียวหวาน
โจโฉ นึกไม่ออกว่ะช่างมันเถอะ
ช่องของจื้อพี่ช่องของจื้อ
โอเค
ใช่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 
พอดีกูพูด ไปแล้วสวัสดีครับไปเจอกันคลิปหน้าเฮ้ยเสื้อจื้อสวย
เฮ้ยเสื้อใหม่เสื้อใหม่
ให้ดูเฮ้ยสวยกูสั่งไปแล้วบอกเลย
เสื้อของจื้อลายใหม่
คิมิโตโนะ
คิมิโนโตะ โตโนะเลยโนโตะ
ชอบเท่เท่เดี๋ยวเราซื้อมาสะสมไว้รอศิลปินตายแล้วเดี๋ยวราคาจะขึ้น
ประมาณนั้นใช่ไม่ใช่ก็ซื้อไปได้เลยตอนนี้
แล้วดิวก็มีขายเสื้อดิวโอน
อันนี้แฟนคลับทำมาให้
แฟนคลับโอเคประมาณนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน
อร่อยมาก